สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกเช่นเคยเนาะกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดประจำวันที่ 9 เดือน 9 2564 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางในวันนี้สาวออนก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกๆไลค์นะคะ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาสูตร 2 ตัวเด่นบนล่างนะคะ วันนี้เนาะสาวออนก็จะมาแบ่งปันแนวทางนะคะพี่น้อง ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ สำหรับแนวทางก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เพราะว่าสาวโอนก็คำนวณไปตามสูตรนะคะ ก็อยากจะมาแบ่งปันเนาะเผื่อพี่ๆ FC ท่านใดหยิบจับไปใช้นะคะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้ที่สาวโอนจะจับมาให้นะคะ ก็จะมีตัวเด่นเนาะ เด่น 7 นะคะ แล้วก็เด่น 4 เด่น 5 แล้วก็เด่น 9 นะคะ พี่น้องสำหรับตัวเด่นในวันนี้เนาะ ส่วนตัวฟันนะคะสาวโอนฟันที่ 7 นะคะ ชอบหลัก 7 เนาะพี่น้อง ส่วนตัวที่จะเน้นให้ในวันนี้เนาะพี่น้อง ตัวที่จะเน้นนะคะสำหรับ หวยรัฐบาลลาวเนาะชุด 2 ตัวเด่นนะคะ 75 นะคะ ตัวแรก วันนี้ชอบ 7 นะคะพี่น้อง สำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวเนาะสาวออนก็ให้รูด 7 ไปนะคะเผื่อพี่ๆ FC ท่านใดเนาะหยิบจับไปใช้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปชมก็ไปย้อนชมได้นะคะสำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวเนาะ แล้วก็19 นะคะ 15 76เนาะพี่น้อง สำหรับตัวเน้นนะคะ แล้วก็65นะคะ75 19 15 76 74นะคะ95 95 76มาแล้วเนาะ ส่วนตัวที่ชอบนะคะ71เนาะ สำหรับชุดเน้นนะคะในวันนี้เนาะพี่น้อง ตัวที่เน้นนะคะสำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี45นะคะ แล้วก็46 73 79นะคะสำหรับแนวทางเนาะพี่น้อง ตัวที่ชอบแล้วก็จะเน้นให้นะคะสำหรับ สูตร2เนาะสูตร2ตัวเด่นบนล่างนะคะ ตัวที่ชอบเนาะ ตัวนี้ ชอบนะคะเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบตามก็สามารถตามได้เนาะแต่ถ้าไม่ชอบก็ลองจับตัวอื่นไปวิเคราะห์พิจารณาได้นะคะพี่น้อง74 19เนาะพี่น้องสำหรับชุดเน้นนะคะก็จะมี5ชุดเนาะที่สาวออนชอบนะคะชอบเป็นพิเศษเนาะก็จะมี75 19 76 65 74นะคะ สำหรับชุดกันเนาะ ชุดกันนี้ให้ไปเผื่อพี่ๆ FC ท่านใดนะคะชื่นชอบตามเนาะแต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านนะคะ สำหรับชุดกันก็จะชอบ79นะคะ แล้วก็73เนาะพี่น้องสำหรับชุดกันนะคะ แนวทางก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องสาวออนก็คำนวณไปตามสูตรเนาะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้ได้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านเนาะสาวออนก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะคัดตัวเด่นออกมาให้เพื่อให้พี่ๆ FC เนาะ ที่เข้ามารับชมนะคะมีตัวเลือกที่น้อยลงแล้วก็ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบตรงกันนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องอย่าลืมไปกลับเนาะ สำหรับตัวเด่นก็จะมีเด่น7เด่น4เด่น5เด่น9แล้วก็ฟันที่7เนาะถ้าพี่ๆ FC ท่านใดไม่ชอบตัวที่สาวออนเน้นหรือเจาะให้ก็สามารถหยิบจับตัวเด่นไปใช้งานได้นะคะ ก่อนออกไปเนาะสาวออนก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะสูตร2ตัวเด่นบนล่างในวันนี้นะคะก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะขอให้มาทั้งล่างทั้งบนเนาะ ขอให้เข้า ชุด4ตัวแล้วก็6ตัวเนาะแล้วแต่บางพื้นที่ที่หยิบจับไปใช้นะคะ ก่อนออกไปสาวออนก็ฝากช่องด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวออนได้ลงให้เนาะ สำหรับแนวทางวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะกราบสวัสดีค่ะ